สวัสดียามเช้าวันใหม่ค่ะ วันนี้ลูกศรมีมุมมองอีกมุมมองนึงนะคะ ที่จะเอามาแบ่งปันทุกคนนะคะ ก็คือบางครั้งค่ะ เวลาเราไปเจอเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ แต่ว่ามันจะมีคนที่มองเห็นทั้งด้านที่ดี และกลุ่มคนที่มองเห็นเป็นด้านไม่ดี ซึ่งบางครั้งเราตีความจากเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางมากเกินไปค่ะ โดยไม่ได้มองอย่างละเอียดรอบคอบว่าเออเรื่องเรื่องนี้มันให้บทเรียนอะไรบ้าง หรือกำลังสื่ออะไรบ้าง อย่างเช่นมีเอ่อบางเพจอย่างเงี้ยค่ะ มีคนออกมาไลฟ์หรือว่าทำคลิปแล้ว ใช้คำพูดจาอาจจะฟังไม่เข้าหูบางคนก็เกิดทำให้เขามีความเกิดอคติขึ้นมา ก็เลยทำให้ตีความผิด แต่ถ้าอย่างเราไม่ได้มีความอคติอะไรเงี้ยไปฟังเขาก็จะรู้สึกว่าอ๋อเขาก็หมายถึงแบบนี้นะ ก็ทำให้เรามีมุมมองที่แตกต่างกันไป ก็อย่างเช่นนะคะ เหมือนเลขหกกับเลขเก้า ซึ่งเราถ้าเราลองเอาคนมายืนตรงหัวกับตรงท้าย ก็จะมองเลขไม่เหมือนกันถูกไหมคะ หรือบางทีเราทำเลขตกลงไปแล้วให้เอาตกลงมันเลขหกหรือเลขเก้า แล้วก็ไม่ไม่มีทางที่จะเอ่อรู้ได้อย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นมันเป็นการบ่งบอกว่าไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่เราอย่าไปตัดสินว่ามันเป็นสิ่งที่ดีหรือ ไม่ดี ไปเลยอย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราต้องมองให้รอบด้าน ต้องมองอย่างมีสตินะคะ แล้วก็ให้เราลองฝึกมองนะคะ ว่ามันมีด้านดีๆอะไรตรงนั้นบ้าง เพื่อที่จะทำให้สถานการณ์นั้นดียิ่งขึ้นไปอีกนะคะ อย่าไปทำให้มันแย่ลง ก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ต่อไปในภาวะวิกฤตโควิดนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามลูกศรไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้รับชมรับฟังสิ่งดีๆ หรือแง่คิดดีๆให้กับชีวิตค่ะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ